ครับ เปิดหลวงปู่โต๊ะนะครับ รุ่นพัดยศครับนี่ครับ รุ่นพัดยศนะครับ สองพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ สองพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ ดูขอบตัดนะครับ มีขอบตัดนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ สองพันห้าร้อย พร้อมส่ง อยู่ชลบุรีนาป่านะครับ สองพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ มีขอบตัดสวยๆเลย นี่ครับ ด้านหลัง รุ่นพัดยศนะครับ หลวงปู่โต๊ะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง หกห้าเจ็ดเจ็ด ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง หกห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ นี่ครับ สวยครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ขอบตัดสวยครับ ครับ สวัสดีครับ